ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนที่อยู่เกม Battle Prime นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นการลงแรงนะยึดจุดนะครับ ซึ่งเล่นเป็นตัวพิษนะครับ เอ๊ะแต่ปืนอะไรมันโหดอ่ะอันนี้ปืนอะไร sniper เหรอ มันคือ sniper เหรอไม่ใช่ sniper หรอกมั้ง โอเคเจอพอดีเลย ปั๊บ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  โอเค เต้นเต้นเต้นรอ6 วินะครับ เป็นด่านยึดจุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องไปโซน เดี๋ยวมาเอา C ก่อนก็ได้นะ อุ้ย โอเคครับยึด C นะ ยึด C แล้วก็ไป A ต้องโซน A โซน เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปดูไปก่อนนะครับ อุ้ยก่อแตกก่อแตก แล้วก็มา โอเคครับแล้วก็โซน C ไว้นะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคระเบิดพิษ โอเคหัว โอเคหัวแตกหัวแตกเฮ้ยออกไม่ได้ ปึ๊บออกมาแล้ว เนี่ยมาดู C นะมาดู C ไว้ แล้วก็โอเคโยนระเบิดไปแล้วนะครับ โยนไปไว้ที่ B เฮ้ย หัว โอเคแล้วก็ โยนไปนะครับ อุ้ย โอเค อุ้ย อุ้ยแฟด3 ตัวเลยเนี่ย3 ตัวอย่างนี้ก็สไลด์มา อุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เดี๋ยว แล้วก็จะโอเคโซน B โซน B ไปก่อน สไลด์เข้ามา เอ้ยโดนเปิดจุดนะจังหวะนี้ อุ้ย โอ้วิกเตอร์ ตัววิ่งมาได้นะ โอ้โห MR5 โอเคเราเล่นตัวนี้กันนะครับ โอ้ยปืนดีดปืนดีด อุ้ย น้ำแข็งตัวน้ำแข็ง อุ้ยยา ปึ๊บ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  เฮ้ยอุ้ยเยอะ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  โอเคจบไปตาแรก นะครับ map ต่อมานะเราจะมาเล่น map arcade กันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็อยากเล่น sniper นะครับ ก็ตัวเปิดจุดมานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เล็งเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย มันอึดจังอะ อุ้ยไม่โดนได้ไง อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนเลย ปึ๊บ สไลด์มา ปึ๊บอุ้ยอุ้ย มันอึดจังอะ โอเค เรดาร์เปิดจุดนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมี1ตัวนะครับ หัวแตก โอเค เฮ้ยลูกซองมาครับ ปุ๊บ1ตัว อุ้ยน่ากลัวเกินน่ากลัวเกิน ตัวนี้ผมว่ามีแน่ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับ ไปตรงกลางนะ อุ้ยไอตัวน้ำแข็งนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวโยนเรดาร์ไปนะครับ หาตำแหน่งศัตรูนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยลูกซองนะ ใส่กระสุนปืนกันครับ sniper นี่ดีสุนช้านะ โอเคเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยแฟดแฟดแฟด โอเคเก็บไปหนึ่ง เฮ้ยมองไม่เห็นนะเนี่ย อุ้ยสไลด์สไลด์ อุ้ย นี่หนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย หนึ่ง สอง อุ้ย จะได้ละ ที่ก็ไม่ได้ อะไรกันโอเคเดี๋ยวบนมาบนนะครับ โอเคเปิดได้ไป หัว เฮ้ย ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ทำไมยิงไม่โดน หัวเฮ้ย หัวดิ หัว เอ้ยเดี๋ยวทำไมยิงไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สไลด์มาใหม่แล้วก็ยิงแบบเท่ๆโอ้ย จะตายจะตายจะตาย เฮ้ยเปิดตำแหน่ง3ตำแหน่ง ใส่ซุ่มนะครับใส่ซุ่ม อุ้ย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  ถ้ามันยิงไม่โดน เอาใหม่นะนั่น โอเค เก็บหนึ่ง หัวแตก เรียบร้อยนะครับผม สไลด์ MVP ต้องอยู่ในด่านเดิมนะครับแล้วก็เล่นตัวเดิมนะเพิ่มเติมคือเปลี่ยน scope ใหม่นะครับเอา scope คูณ3มานะ มันน่าจะช่วยเมื่อกี้คือคูณ4ไง แต่นี่มาเปลี่ยนใหม่ละ น่าจะช่วยอยู่นะ มั้ง นั่น นี่ เฮ้ยเหมือน scope นี้จะได้นะ ได้ไหม ได้แหละ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาข้างบนนะครับ เล็งรอเลย เอาข้างล่างเอาข้างบนข้างบน หัว โอเคเดี๋ยวโยนเปิดตำแหน่งไปนะครับ เจอหนึ่งคนนะ คนตรงนี้นะครับ เอ้ยตรงนี้ก็มี อุ้ย เก็บไป2เดี๋ยว เปิดตำแหน่งไปเปิดตำแหน่งไป ให้เพื่อนได้เห็นนะครับ เอ้ยไม่เจอเลย เอ้ยตัวบนตัวบน ตัวล่างมีเหรอ เฮ้ยตัวล่างมีนะ เฮ้ย อุ้ย โอ้โหมันร่างแข็งอะ ร่างแข็งมันก็จะอึดขึ้นนะครับ เอ้ยเดี๋ยว นี่มันตัววิ่ง ตัววิ่งมาทำไม จะได้ sniper โอเค ตัววิ่งมันจะวิ่งเร็วนะ สไลด์มา อีกละไอตัวนี้ละเดี๋ยว ตัวนี้ เป็น sniper นะครับแล้วก็มี skill สายฟ้านะ ทำให้ตัวกระตุกนะครับ อุ้ย ถ้ายิงไม่โดน โอเค หรือว่าต้องอย่าเดิน เก็บสี่ ปุ๊บ ปุ๊บ เปิด skill นะครับ อุ้ย นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห หัว อันนี้คือปืนอะไรอะปืนพกนะครับ อะไรหนู ไม่ตาย เอ้ยแต่ปืนนี้มันไม่แรงเนี่ย ยิงตัวไม่ค่อยแรงนะครับ เอ้ยเดี๋ยวแอบตรงนี้ก็ได้นะ แต่มันก็จะเกมนะครับ เอ้ยได้ดักอะไร เอ้ยแต่มันก็ไม่ตายอ่ะ เอ้ย ทำไมยิงไม่โดน เรือขยับนะ เราห้ามขยับตอนยิงแน่ๆเลย โอเค ชนะอีกแล้วนะตามเคยนะครับ